เลือกลูกหมุนก้านยาวยังไง ให้พอดีกับทุ่นที่เราจะใช้ตก
สวัสดีครับนานาที่ชื่นชอบและรักในการตกปลาทุกท่าน วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องของลูกหมุนก้านยาวกันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งก็จะไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะครับ วันนี้ก็ผมก็จะมาแชร์เทคนิคส่วนตัวที่ใช้ในการนำไปเลือกขนาดของลูกหมุนก้านยาว เพื่อให้เหมาะกับขนาดของทุ่นที่เราจะใช้นะครับ เพราะว่าทุ่นแต่ละตัวที่เราใช้งานอ่ะมันจะกินตะกั่วไม่เท่ากัน ลูกหมุนก้านยาวก็จะมีตั้งแต่ไซส์ สาม เอส สอง เอส S M และก็ L นะครับ เราจะมีวิธีการยังไงในการเลือกไปครับ ไปดูกันครับ ผมขออธิบายว่าทำไมเราต้องเลือกขนาดของลูกหมุนก้านยาวให้เหมาะสมนะครับ ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเราม้วนแกนพันตะกั่วเพียงรอบเดียว รอบก้านของลูกหมุนก้านยาวนะครับ เวลาปลากิน ถ้าตกไม่ตายมันก็จะถูกวางอยู่ที่พื้น ถ้าตก balance มันก็จะลอยอยู่ที่น้ำนะครับ อยู่ในน้ำ ถ้าเวลาปลากิน แล้วมีการลาก เห็นไหมครับ ถ้าลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราพันแค่รอบเดียว มันก็จะเคลื่อนที่ไปได้ง่ายนะครับ นั่นก็คืออาการของทุ่นก็จะเร็ว และก็ชัดนะครับ แต่ถ้าเราพันซ้ำไปอีกรอบหนึ่ง คราวนี้มันก็จะเกิดแรงต้านทานที่เยอะขึ้นนะครับ เวลาปลากินลากไป มันก็จะถูกต้านอยู่อาจจะอยู่บนพื้นทรายพื้นดิน เมื่อถูกต้านเพิ่มขึ้น ถึงจะอยู่ในน้ำก็เถอะ แรงต้านที่เกิดขึ้น มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกให้เหมาะสมแล้วก็พันแค่รอบเดียวจะดีกว่าครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันบ้างดีกว่าครับ ก็จะมีลูกหมุนก้านยาวทุกขนาดที่เรามีเลยนะครับ แล้วก็พันด้วยตะกั่วให้เต็มหนึ่งรอบเลย แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวเสียบทุ่นที่ด้านหนึ่งจะเป็นตะขอสำหรับเหมือนชุดปลดเร็วนะครับ จากนั้นเราก็เลือกทุ่นมาหนึ่งดอก เสียบเข้ากับตัวเสียบทุ่น อย่างเช่นดอกเนี้ยกะเอา ผมก็คิดว่ามันค่อนข้างใหญ่ ก็เลยเลือกใช้ ลูกหมุนก้านยาวไซส์ L นะครับ แล้วก็หย่อนลงไปใน โถตั้งทุ่น อ่ะ ถ้าเป็นลักษณะเนี้ย เราก็คงต้องยอม ที่จะพันตะกั่วเพิ่มขึ้น อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราเลือกใช้ ลูกหมุนก้านยาวที่ตัวใหญ่สุดที่เรามี อันนี้คือความจำเป็นนะครับ เพราะว่าทุ่นมันค่อนข้างกินตะกั่วค่อนข้างเยอะ หรืออีกวิธีหนึ่งที่จะทำได้นะครับ ก็คือ เราก็เปลี่ยน ตะกั่วฟิลนะครับ ให้เป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้น ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำได้ ต่อมาอ่ะเราเลือกใช้ทุ่นที่ตัวเล็กลงมาหน่อย คราวนี้เราลอง ใช้ลูกหมุนก้านยาวไซส์ M ดูครับ อ่าแบบนี้ถือว่าไซส์ M ใช้งานได้ เราลอง ใช้ไซส์ที่เล็กลงไซส์ S ดูสิ ว่ามันจะพอดีไหม ไซส์ S ถือว่ายังเบาไปนะครับ เพราะฉะนั้น ทุ่นตัวนี้ก็คือ ใช้ไซส์ M วิธีการของผมก็คือ เก็บข้อมูลนะครับ ค่อยๆทยอยเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ ว่าทุ่นตัวไหนใช้ลูกหมุนก้านยาวไซส์ไหน พอทำแบบนี้เสร็จนะครับ ผมก็จะถ่ายรูปทุ่นตัวนี้ แล้วก็เขียนโน้ตไว้ในรูปนะครับว่า ทุ่นตัวนี้ใช้ ลูกหมุนก้านยาวไซส์ไหน ใช้ตะกั่วเบอร์อะไรนะครับ หรือในบางครั้งที่เรามีทุ่นดอกเล็กมากๆนะครับ แบบนี้มันกินตะกั่วค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว เราก็เลือกใช้ ตัวเสียบทุ่นไซส์เล็กสุดที่เรามีก็คือ สาม เอส แล้วก็ลองทดสอบดู เห็นไหมครับ แค่ไซส์ สาม เอส ก็ทุ่นก็จมลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นทุ่นเล็กๆแบบนี้เราก็เลือกใช้ ไซส์ สาม เอส นะครับ ก็ในวิธีการที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็ อาจจะไม่ได้เป๊ะๆสำหรับทุ่นแต่ละตัว เพราะว่าการกินตะกั่วของทุ่นแต่ละขนาดแต่ละตัว ก็ไม่เท่ากันนะครับ เพียงแค่เป็นแนวทางในการนำไปเลือกใช้ลูกหมุนก้านยาวนะครับ ให้เหมาะสมกับทุ่นที่เราเลือกใช้ วันนี้ก็มีเทคนิคดีๆ มา แนะนำให้น้าๆนำไปปรับใช้กันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับ a Big Fish Channel วันนี้สวัสดีครับ